ไอ้หิน
ครับพี่
มึงหนักขึ้นทุกวันแล้วนะ
ไม่ FC แบบทีมนี่มา
มึงหนักขึ้นทุกวันแล้วนะตอนเนี้ยไอ้หิน ถ้าโกบอยเห็นมึงตรงนี้เขาต้องไม่พอใจมึงนะเนี่ย มึงหนักแล้วนะ
ไม่ใช่
หนักแล้วนะ
สนุกสนุก
FC ก็บอกมึงหนักแล้วนะมึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมาแค่ จิบจิบจิบ
ในแก้วคืออะไรไหนให้กูดูดิ สีอะไรดูดิ เอ็นหน่อย สีเหลือง เมานะเมานะ
พักผ่อนพักผ่อนเราพักผ่อนเดี๋ยวหลับสบาย
พักผ่อนด้วย โอ้ FC ดูมันสิ ไอ้หิน เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห เซ็ตผมใส่แจ็คเก็ต ดื่มโชว์ในไลฟ์แล้วอะ
ไม่โชว์ครับไม่โชว์
โอ้ยหินมึง
ลีลาได้นะครับ
โอ้ย โอ้ย ผมต้องเปลี่ยน character แล้ว character เล่นนี้เล่นไม่ได้แล้วไอ้หินเล่นแทนแล้ว
ได้ FC บอกว่า พาเข้าเที่ยว
โอ้ย
แต่เมื่อกี้มี CCTV ของพี่มา
ใครวะ
น้องเปียโน
เอ้า หลับแล้ว
อ๋อแต่นานมาแล้วครับ
เขาหลับแล้วเขาไปถ่ายโฆษณามาเหนื่อย
โอ้มีโฆษณา
เออเขาหลับแล้วโอ้โห FC บอกพี่หิน bad มากวันนี้นี่
ไม่ ช่างตัดผม ผมก็เลยแบบ
อ๋อนี่เพิ่งตัดผมมาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำสีผมมาหลักกูทำให้ไหม
ผมไม่กล้าไม่เคย
ทำดิเจาะหูว่าเจาะหูกูพาไอ้เจาะ
โอ้ยยิ่งเจาะ
เอาว่า โอ้ FC เรียกปีศาจไชยา แล้วโอ้โห FC ดูดิมันแบบ
คุณแพ้ตะกี้ไปแล้ว
FC มันไม่ยอมเข้าแก๊งอ่ะมันไม่มีรูปปีศาจอ่ะ
ไม่ผมเปลี่ยนไม่ได้พี่ผมลองแล้ว
คิดดูดิมันไม่ยอมเข้าแก๊งอ่ะมันจะแบบมันจะยืนด้วยตัวมันเองอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้มันโดนบล็อกไม่ได้มันโดนบล็อก ใช่เสียงสะท้อนใช่เสียงสะท้อนครับ
แล้วชอบใคร มากกว่าปะ
แต่คุณแพรน่ารักคุณแพรน่ารักนะ
เอาแล้วเออนะ
คนใต้ด้วยกันใต้ด้วยกัน
เอามึงชอบแพ้แล้วมึงชอบจริงแล้วนะกูดูออกนะอันเนี้ย ชอบจริงนะไอ้ฮิตมึงไม่ใช่คอนเทนต์นะ ชอบจริงนะเนี่ย
บท
เอา
เออเนาะ ไม่แกล้ง เพราะว่าผมไปแซงคุณแพรมา
FC ว่า แบบหินน่าจะจีบใครเอิญหรือแพรผมอยากรู้ ไอ้หินแค่นี้ เอิญเลขหนึ่งแพ้เลขสองช่วยกูดูดิ
ฮะ
เอิญเลขหนึ่งแพ้เลขสอง ช่วยกูดูหน่อย
คันแก้มอ่ะคันแก้มอ่ะ
โอ้โหชอบจริง โอ้โห หนักเลย
คนพันดูคนดูเดียว
ติดต่อออก รายการไหมเอาไหมเอาป่ะ เอาเปล่า
หมายถึงผมพูดไม่ได้
โอ้โหจะพาไปถ่ายที่หาดใหญ่ซะหน่อยอดไปเลยมึงทีนี้
ผมไปเจอนี่มา รีบไปส่อง คุณเอิญนะครับ มากถึงเข้าไปปุ๊บ ปาลักกา
เฮ้ยบาลากะคืออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
พูดแล้ว
FC บอกว่าปาลักกา
เฮ้ย
มาถึงน่ารักน่ารักมา
ทำตาเจ้าชู้ด้วยนะมึงอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
แล้ว FC ใครอยากมีคู่บอกนะครับเดี๋ยววันหลังผมไลฟ์ หาคู่ให้ FC เดี๋ยวผมไปนอนก่อนครับ
ได้
โอ้ปีศาจไชยาแล้วอะ
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้มีชื่อปีศาจไชยาแล้วอะตอนเนี้ย ได้ครับ FC ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันเนาะ
มนทำไมอ่ะ คุณทำบาปมาเหรอ
ตาก็มีอยู่นิดนึงทำเป็นลีก
ทำแบบนี้ทำไม
โอ้ย
ทำแบบนี้ทำไม
อะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
มีคนคอมเมนต์ว่าหินสองใจ
พี่กีฬาครับ
โอ้ย
ไม่
ใช่
พี่นิกกี้พี่คุณหินอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่เคยคอมเมนต์คลิปสาวคนไหนเต้นเลยแล้วเขาบอกว่าคลิปที่เราเต้นถังหูลู่อ่ะเขาคอมเมนต์เป็นคลิปแรกอันนี้อยากรู้มากว่าจริงไหม
จริงเปล่าหิน
จริงครับ แล้ววันนี้คุณแพรสวยเป็นพิเศษด้วยวันนี้
เอาแล้วเอิญที่มึงจีบเมื่อวานล่ะ
แต่คุณเอิญก็แต่งตัวน่ารักมากวันนี้
โอ้โหไอ้หิน มึงนี่
น่ารักมาก
มึงพูดมึงเป็นเบียบประโยคเลยอะ
แล้วพี่เบียร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
พี่เบียร์บอกคุณโดนอีกแล้ว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ เพราะว่าเราเต้นไม่เป็นใช่ไหม เดี๋ยวจะไปเรียนเต้นเลย
แต่คุณร้องเพลงเพราะมากครับ คุณเอิง
ชื่อด้วยนะคุณนิ่น
คุณเอิงครับ
เฮ้ยไอ้หิน
แต่วันนี้คุณแพรแต่งหน้าสวยมาก
อะไรอะคุณเอิญคุณแพ้มั่วไปหมดแล้ว
คุณแพรไม่
มึงเมาปะเนี่ย
ผมจะชมคุณแพรคุณแพรสวยมาก
มึงเมาเปล่า
ไม่เมาครับ ผมกินน้ำเก๊กงวยครับ
โอ้โหกินเหล้าเดี๋ยวนี้กินเหล้าอะไรด้วย ไอ้หิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมกินน้ำโค้ก
มึงเหมือนกูทุกอย่างเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ผมกินน้ำโค้กผมกินน้ำโค้ก
ไอ้หิน โอ้โห
ไม่ใช่
จบเลย
FC บอกมึงกินเบียร์นี่
ละครคุณธรรมเหรอคะ
โค้กโค้ก
อุ้ย
ไม่สรุปอะยังไงอะใครที่หนึ่งในใจอะ
สาวๆแพ้นะครับ สาวๆแพ้นะครับ
ยัง
คือละครเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับต้องตามใจพระเอกครับ พระเอกต้องเป็นคนเลือกนะครับ ว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งใครจะเป็นเบอร์สองนะครับอ้าวคุณหินภูมิพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้นี่เดี๋ยวพระเอกต้องเลือกนะครับ ว่าจะให้ผู้หญิงคนไหนเป็นเมียหลวงเมียน้อย พี่เลือกใครเป็นเมียหลวงครับ
ผมลองถามบอสก่อนกับว่าบอสมันเป็นแบบหรือ
บอสมันก็คือพี่บ่าวคนหนึ่งที่เป็นพระเอกจากแดนใต้ฮอตมากนะครับ ตอนแรกนั้นมีแฟนอยู่แล้วคนหนึ่งมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็พอไปเห็นผู้หญิงเต้นทั้งหูรู้ก็ถาดไฟแตกถาดไฟแตกก็เลยไปจีบผู้หญิงอีกคนหนึ่งทีนี้กับผู้หญิงก็มาแย่งกันนะ
โอเคโอเคพันนี้คุณแพรต้องเป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าผมไปเจอช่างหูอยู่
เอาแพ้เบอร์หนึ่งอีกแล้ว เอา
อุ้ย
แต่ว่า
ให้หนูลงเลยตรงนี้ก็ได้
แพ้เบอร์หนึ่งทั้งที่กูบอกว่า มึงมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมึงไปเจอผู้หญิงที่ทางอูลูมึงจะมาแพ้เบอร์หนึ่งอีกเหรอ
ไม่ใช่ดิ
หูลูก
ไอ้หินมึงเมาแล้วมึงไปใหญ่แล้วนะ
ใจเขาชัดแล้วพี่นิกกี้ใจเขาชัดแล้ว
โอ้ยเออเลย
พี่หาใหม่ให้หนูเลย
ไม่ถาม
ไม่ได้ ต้องคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
เบอร์หนึ่งคือใครตกลงเบอร์หนึ่งคือ
คุณเอิญครับ
สรุปเอิญหรือแพ้
ถ้าตามบทเอาคุณเอิญครับ
เมานะ เมานะดูออกนะ เมานะ
ไม่ได้บอกเลยครับ
ตามใจอะ
ไม่ได้บอกครับ
เมานะ
ไม่แต่ว่าพี่นิกกี้แต่เขาบอกว่าถ้าตามบทนะ แต่แปลว่าถ้าตามใจแปลว่าเขาเลือกพี่แพรนะ
ไม่คือเอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆคือผมเลือกยากมาก เพราะว่าคุณทั้งคู่สวยมาก
โอ้ยไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวมึงต้องเคลียร์กูแล้วพรุ่งนี้มึงเมาแล้ว
หนักมากวันนี้ แล้วแบบว่าก็ดีใจที่แบบว่า คุณแพรอะพอกลับมาแล้วก็แบบว่า ทักมาอะไรเงี้ยผมก็ดีใจนะครับ
อืม
นะครับ แต่จริง ๆ คุณแพรน่ารักนะครับ
ใช่น่ารักเห็นด้วย
นะครับ แล้วคุณแพรก็อย่านอนดึกนะครับ ผมเป็นห่วงครับ
ผิดคน
ไหน
ไม่จะดูว่าพรุ่งนี้คุณจะไลฟ์กับสาวหรือเปล่า ซึ่ง
ไม่ไรครับ ผมไม่ไรครับ ไม่หมายถึงผมอะ
สักพักสักพัก
หมายถึงผมอะไม่ขึ้นไรครับ
สักพักคุณนอน ไม่ขึ้นไลฟ์เลย <laughs> ตัดมันปาก
ไม่ครับผม บอกตัวเองครับว่า ปิดการเชิญครับ
ไม่มีคนบอกถามว่าพรุ่งนี้มันจะพูดเหมือนเดิมไหม
พูดเหมือนเดิมครับ แล้วพรุ่งนี้คุณแพรมีไปไหนไหมครับ
อยากเป็นปีโป้คืออะไรคะคุณบอสพรุ่งนี้ อ๋อพรุ่งนี้มีไปพรุ่งนี้ที่บ้านหยุดน่าจะไปเที่ยวที่บ้านแล้วก็ไปฟิตเนสค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วเมียมีโค้ชฟิตเนสยังครับ
อะไรนะคะ
มีเทรนเนอร์ยังครับ
มีแล้วค่ะ
อ่าบอกเทรนเนอร์
คุณเทรนเป็นเหรอคุณเทรนเป็น
บอกเทรนเนอร์บอกเทรนเนอร์สอนผมด้วยครับ
<laughs>
เปล่าเปล่าครับผมทำไม่เป็นครับแต่จะบอกว่าเอาเทรนเนอร์ผมสอนผมด้วยครับ
ไปฟิตเนสด้วย มีคนบอกว่าหินพูดคำพูดเท่ๆที่นายน้อยสอนมาพูดส่งท้ายได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว
ไม่มีครับแต่ผมอยากจะพูดคำพูดที่ออกมาจากใจครับ ผมแบบว่า ไม่ไปจดคำพูดคนอื่นมาครับ
อืม
มึงวิทย์น้ำเป็นยามแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ได้ด้วย
ไม่แต่คือมีคนบอกว่าพี่นิกกี้อ่ะ brief คำพูดคำถามคือ พี่นิกกี้อ่ะ brief คำพูดให้คุณมา ว่าแบบต้องพูดกับสาวอย่างนี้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 
ได้ครับ
แต่ว่าพอคุณได้พูดกับคุณเอิญอ่ะ
อืม
คุณพูดเยอะกว่าที่พี่นิกกี้ brief เพราะว่าคุณแบบมีหลายอย่างพรั่งพรูมันมาออกมาจากใจอ่ะ
อ่ะ
ประโยคมันเกินมาหลายประโยคอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
นั้นตั้งแต่ นับเวลาต่อจากนี้ไป คำพูดที่ผมพูดออกมา มันไม่ได้มาจากการบีบใดๆไม่มีบทละคร
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์
นอกบทซะแล้ว
พูดเยอะไม่ว่าเรียกชื่อผิดด้วย
เออพูดเยอะไม่ว่าเรียกชื่อผิดด้วย
บทยาวลืม
นี่ปูมาด้วยนี่เป็นไงปูมาด้วย
ไปนอนกันจริงจังแหละ
นี่ผม นี่ไม่มีบทไม่มีอะไรเลย ผมแบบว่า
คุณเขาบอกยังไม่จบอีกหรอเขาจะไปนอนกันแล้วคุณ
เป็นคำสั้นๆเป็นคำสั้นๆเลยที่แบบผมอยากบอกคุณ
อ่ะ ก่อนนอน
มันเป็นคำที่ชัดเจนมาก ไปนอนกันทุกค น
<laughs>
ไปนอนกันเถอะ
ไปเถอะค่ะ
ตอนนี้ผมก็หายเมาแล้วครับ บ๊ายบาย คุณแพ้คุณแพ้
ว่า
สวัสดีนะครับอุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มือไปโดนมือไปโดน
บาปกรรมเนี่ย เห็นไหมผีในห้องคุณยังแบบ ผีในห้อง ไปเถอะค่ะพี่
คุณแพ้สวัสดีครับ
ค่ะตั้งใจทำงานค่ะ
บ๊ายบายครับ
ตั้งใจทำงาน
ขอบคุณครับ อย่าตื่นสายนะครับพรุ่งนี้หาอะไรกินด้วยครับตื่นแล้ว
<laughs>
บ๊ายบายบุย
ไปค่ะ
บุย
อย่าลืมบอกฝันดี